เกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะก็คือว่าเราอ่ะจะได้รับบทเป็นคนรวยในเกมนี้นะเปิดเรื่องมาเราก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่นะครับ อืมตัวเกมครับให้เราตอบโต้นะก็ตอบโต้ไปไอเขาก็แนะนำว่าเธอชื่อโมนิก้านะครับเราเล่นไปตัวนี้แหละชื่อโมนิก้าเธอก็บอกหวัดดีตอนเช้าฉันชื่อโมนิก้าฉันแต่งงานแล้วแล้วฉันก็แต่งงานกับสามีมาสิบสองปีแล้วแล้วผัวของฉันก็รวยด้วยว่าไปตามที่มันบ่นนะ อืมแต่ตอนนี้โมนิก้าตกใจตื่นนะครับเพราะว่ามีคนทำเสียงเอะอะโวยวายข้างนอกบ้านเธอนะ เธอว่าอะไรวะเนี่ยใครมาทำเสียงเอะอะที่หน้าบ้านฉันไอ้โง่เอ้ย อืมตัวเกมมันบังคับไปเราเปลี่ยนเสื้อผ้าอืมโอเคตามตามที่มันบอกนะครับโอเค แล้วก็ตัวเกมก็บังคับให้เราไปกินข้าวนะครับกินข้าวตามตามที่มันบอกนะก็ไปในครัวแล้วก็ โต๊ะอาหารแล้วก็เลือกกดที่โต๊ะฉันต้องสั่งให้แม่บ้านฉันหาที่โต๊ะเสิร์ฟให้ฉันฉันทำเองไม่ได้ อ้าวเรื่องมากกว่าคนรวยแม่บ้านก็น่าจะเป็นคนนี้นะครับเธอชื่อว่าจูเลียนะครับอืมอีกอย่างนะครับเกมนี้เราสามารถเลือกเป็นได้สองเป็นได้สองแบบนะก็คือเราจะเป็นคนรวยที่นิสัยดีหรือจะเราจะเป็นคนรวยที่นิสัยเลวนะครับเป็นคนเลวดีกว่านะครับ เธอก็เรียกนะโมนิก้าก็เรียกนะครับไอ้จูเลีย มานี่ดิ จูเลียถึงกับตกใจเลยนะดูหน้าเธอด้วยดิจูเลียก็มานะครับจูเลียบอกว่ามีอะไรเหรอครับโมนิก้า โอ้ยดูมันทำหน้ามันหนังมันลายเลย <laughs> โมนิก้าก็บอกว่าทำไมกูต้องบอกว่าทำไมมึงคิดไม่ได้วะเนี่ย ทำไมข้าวเช้าไม่ไปเสิร์ฟให้กูวะเนี่ย ทำอะไรอยู่ น่าจะคิดแบบว่า ด่าเธอในใจประมาณนี้แหละไปในครัวกันไปอืมตอนนี้เธอก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเธอก็บ่นว่าที่เหลือฉันก็แค่อาบน้ำแต่งตัวและออกไปข้างนอกแล้วก็ไปหาเฟซแล้วก็ไปหาสาเหตุที่ว่าใครทำเสียงดังหน้าบ้านฉันอืม ก็ง่ายๆนะครับเฟซทำตามที่มันบอกคุณก็เล่นผ่านแล้ว แต่มันก็ข้างซับซ้อนหน่อยนะเกมนี้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดอืมทำตามที่มันบอกเลยอืมสรุปว่าเปลี่ยนชุดเปลี่ยนไม่ได้นะครับก็คือว่าไม่มีชุดให้เปลี่ยนนะโมนิก้าก็บ่นว่า ชุดอยู่ไหนวะเนี่ยจูเลียหายไปไหนจูเลียแม่งไม่เอาชุดมาซักให้ฉันอืมเอาผ้าของตัวเองตรงนี้นะครับ อ่าพอหยิบผ้าของตัวเองก็ บ่นว่าเฮียเอ้ยผ้าไม่เรียบนี่หว่าฉันต้องรีดผ้าเองซะแล้ว พอรีดผ้ากดที่เตากดที่ตรงนี้นะครับแล้วกดที่เตารีดนะไว้กดที่ชั้นล่างแล้วกดเอาเตารีดหยิบเอาเตารีดก็เรียบร้อยก็กลับนะครับพอกดกลับแล้วก็กดที่ผ้าสามผืนนี่นะครับเพื่อปัดผ้าออกพอปัดผ้าออกแล้วเราจิ้มหนึ่งทีแล้วกดที่เตารีดนะกดที่เตารีดแล้วเอาเตารีดตั้งแล้วเอาผ้าตั้ง จากนั้นก็กดที่เสื้อผ้านี้ครับเพื่อรีดตอนนี้รีดเอารีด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 เสร็จแล้วเรียบร้อย พอรีดเสร็จแล้วก็เก็บ จากนั้นก็ขึ้นไปแต่งตัวนะครับแค่นี้แหละเกมง่ายๆ อืม ตอนนี้เธอสวยนะครับเธอมีชุดสวยใส่เรียบร้อยแล้วโอเคเอ้ยกว่าจะได้ออกจากบ้านเรื่องมากเหมือนกันนะคนรวยไอ้เฟสมันก็บอกว่ามีคนมาย้ายอยู่ข้างบ้านเรามาตัดหญ้าข้างบ้านเรานะมันก็เลยเสียงดัง ดูแอมโมนิก้าบ่นว่าแม่เอ้ยพวกนี้มันทำให้กูตื่นแย่จริง อืมเรียกมันมาแล้วกัน สวัสดีคุณผู้หญิง ฉันเป็นเพื่อนบ้านใหม่ของคุณนะครับ เราสามารถกล่าวแบบสุภาพได้เลยนะครับ แต่ว่าผมขอกล่าวแบบว่า มึงก็แค่เป็นคนโง่เท่านั้นไอ้โง่เอ้ย คือมันมาว่าอะไรมันเพื่อนบ้านมันก็จะบอกเหตุผลนะครับ บอกว่าฉันแค่จะพยายามตัดหญ้าเองแค่นั้นก็ไม่ได้มีอะไรหรอก อืม ผมเลือกต่อไปดีกว่าผมตอบไปว่า กูไม่สนใจหรอกว่ามึงทำอะไรก็เรื่องของมึง แต่มึงรบกวนบ้านกู อืมเพื่อนบ้านก็พาเรามาดูนะครับ ว่าตอนเพื่อนบ้านตัดหญ้าโดนกำแพงบ้านเรานะครับ <laughs> ตอบอะไรดีว่าผมตอบว่า โอ้กำแพงบ้านกูพังแล้ว มันมีรอยข่วนรู้ไหมกำแพงบ้านฉันราคาเท่าไหร่อ่ะ <laughs> กำแพงบ้านเป็นรอยแต่กับยื่นฟ้องเลยเหรอ <laughs> ผมกดยื่นฟ้องเพื่อนบ้านนะครับ <laughs> ยื่นฟ้อง แม่งคิดค่าเสียหายด้วยอ่ะห้าห้าหมื่นดอลลาร์เพื่อนบ้านคงงงว่าอะไรว่าแม่งกูไอ้นี่คุณเสียสติไปแล้วหรือเปล่าว่าแค่ข่วนนิดเดียวมึงต้องแบบเรียกค่าประกันทั้งห้าหมื่น โมนิก้าด่ากลับ เรื่องของมึงนะมึงทำบ้านกูเป็นร้อย <laughs> เออ สงสารนะครับ โมนิก้าก็ถามว่าเป็นใครเอ้ยเธอคุณเป็นใครสองคนเนี่ยเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่เนี่ย อืม ผู้หญิงสองคนนี้ก็บอกว่าฉันกำลังรอเรียกตัวอยู่อ่ะพอดีฉันรอเรียกตัว อ่า เราไม่ได้มารบกวนใครหรอก เอาเอาเอานี่เธอดูถูกแล้วนะครับ ผู้หญิงคนนี้ดูถูกแล้ว เนี่ยมึงดูถูกผิดคนแล้วไอ้ผู้หญิง โมนิก้านี่เป็นเจ้าของบริษัทนี้นะครับ อืม ตอนนี้เธอไอ้ไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าอย่ามาแตะต้องเรานะ เรากำลังแบบ อ่า ถึงขีดฝันแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เธอน่าตอนนี้น่าจะมาสมัครงานนะ ถ้าจำไม่ผิดคือสองคนนี้น่าจะมาสมัครงาน ก็เธอคุยกับเลขาตัวเองนะครับ คุยบาบาบาคุยไป เรื่องนั้นเรื่องนู้นเอา เอาตามที่ตัวเกมบอกเลยนะครับ ก็คือว่าคนที่จะมาสมัครงานนะครับ ก็เป็นสองคนนี้นะครับ โอ้โหเกมแล้วเกมแล้ว